ทำไข่เจียวฟูๆเนื้อเด้งๆแบบนี้เราไม่ง้อน้ำมันเลยนะคะมาดูวิธีทำกันค่ะสวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนนะคะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวกินกันค่ะ วันนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมผักกันก่อนค่ะ ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่ทุกคนชอบค่ะ ตอนนี้ในตู้เย็นก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มีหัวหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะซอยจะหั่น หั่นตามชอบเลยนะคะทุกคนจากนั้นนะคะเราจะเติมพริกเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ชอบรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะ ปกติทำไข่เจียวที่ใช้น้ำมันเราก็จะหั่นพริกใส่แบบนี้เหมือนกันค่ะเราเตรียมผักเรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อไข่เลยนะคะ เราจะเจียวอยู่สองฟองค่ะ ต่อไข่ใส่ชามเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาปรุงรสก่อนค่ะ พริกไทยผงนัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เป็นไข่เจียวที่เราทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องง้อน้ำมันนะคะ ไข่เจียวออกมาก็จะฟูๆนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในค่ะ สามารถทำเป็นมื้อเช้าให้เด็กๆก็ได้นะคะ จะทำเป็นมื้อกลางวันก็อร่อยค่ะ จัดว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ รับรองค่ะทานแล้วไม่รู้สึกผิดค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนด้วยนะคะ เมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็หาภาชนะที่ทนความร้อนค่ะ นำมาใส่ส่วนผสมของเรานะคะ จากนั้นเราก็นำเข้าอบค่ะ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะใช้ไฟอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็จะอบอยู่ สิบห้า นาทีนะคะครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ไข่เจียวฟูๆหอมๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบที่เขาจะหน้าเกรียมประมาณนี้ให้ลดเวลาลงได้นะคะ ส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ จะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ